ยินดีต้อนรับสู่จิตหลอน เรื่องราวสุดสยองที่จะพาคุณฝันร้ายในยามเที่ยงคืน เชิญรับชม รับฟัง และขอให้โชคดี
ผมชื่อภพ อายุ 32 เป็นมนุษย์ออฟฟิศทั่วไปที่ชีวิตไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้น จนกระทั่งวันนั้น วันที่ผมเก็บหมาตัวหนึ่งกลับบ้าน มันเริ่มจากวันศุกร์ตอนค่ำหลังเลิกงาน ผมขับรถกลับคอนโดเหมือนปกติ ฝนตกปรอยๆ ถนนลื่น ไฟถนนสลัวสลัวๆ แบบที่พอมองเห็นแค่เส้นกลางถนน คล้ายภาพขาวดำมากกว่าสีจริงของมัน ขณะที่กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยคอนโด ผมก็เจอหมาตัวหนึ่ง มันตัวผอม หนังติดกระดูก ขนเปียกฝน และที่แปลกคือมันยืนอยู่กลางถนนนิ่ง ๆ เหมือนจ้องมารอผม ผมจำได้ดีว่าไฟรถส่องไปที่มัน มันไม่ตกใจ ไม่หลบ ไม่ขยับ นอกจากเงยหน้าขึ้นมามองตรงเข้าตาผม ไม่รู้เพราะสงสารหรืออะไรบางอย่างดลใจ ผมหยุดรถทันที ผมลดกระจกลงแล้วพูด "เฮ้ยน้อง ไปอยู่ไหนมา ทำไมมายืนแบบนี้ล่ะ" มันไม่เห่า ไม่วิ่ง ไม่กระดิกหาง แค่มอง นิ่งแบบแปลกๆ เหมือนมองทะลุเข้าไปในหัว ไม่ใช่สายตาหมา แต่เหมือนคนแก่คนหนึ่งที่กำลังมองเด็กซนอย่างผม ผมลงจากรถ ก้มหัวลงไปดูมันใกล้ๆ ขนมันเปียกเหมือนโดนน้ำมาเป็นชั่วโมง มีเศษดินติดเต็มไปหมด แต่พอผมเอามือแตะหัวมัน ตัวมันอุ่นมาก เหมือนก้อนหินที่วางอยู่กลางแดด ทั้งที่ฝนเพิ่งตกหนัก จนผมหนาวสั่นแทบขาดใจ มันเงยหน้าขึ้นมาเลียมือผมแผ่วๆ ดวงตามันสะท้อนแสงไฟรถเป็นสีทองเข้มเหมือนโลหะ ผมรู้สึกแปลก แต่ก็ใจอ่อน "ไปกับพี่ไหม ไม่มีเจ้าของใช่ไหม" มันไม่เห่า แต่มันขยับมาชิดขาผม เหมือนตอบตกลง ผมจึงอุ้มมันขึ้นรถ ทั้งที่มันหนักกว่าหมาขนาดตัวเท่านี้ควรจะหนักได้ น่าจะสัก 20 โลได้มั้ง ทั้งที่มันดูผอมแทบแห้ง พอขึ้นรถได้ มันก็นั่งนิ่ง ๆ เหมือนหมาเชื่องทั่วไป แต่ตลอดทาง มันจ้องกระจกหน้ารถ ไม่ใช่ถนนนะ แต่เงาของตัวมันเอง ผมถามเล่น ๆ ว่า "ชื่ออะไรละเนี่ย จะให้ตั้งใหม่ไหม" เหมือนโชคชะตาแกล้ง ผมพูดจบ ไฟถนนก็ดับพรึบไปหนึ่งต้น รถผมสั่นเบาๆ เหมือนมีลมแรงปะทะ ทั้งที่กระจกปิดสนิท และทันทีที่ไฟสดกดลงอีกครั้ง ผมเห็นมันหันหน้ามามองผม ด้วยสายตาที่ไม่เหมือนหมาเลยสักนิดเดียว แต่ผมคิดว่าอาจคิดไปเอง เลยพามันกลับคอนโด ทำอาหารให้ อาบน้ำให้ วางผ้าห่มให้มันนอน ผมตั้งชื่อมันว่าดำ เพราะขนมันสีดำสนิทแม้จะเปียก คืนนั้นผมเหนื่อยมากเลยนอนทันที แต่พอเกือบตี 3 ผมตื่นขึ้นเพราะเสียงบางอย่าง เสียงขูด ครืด ครืด เหมือนเล็บลากพื้นไม้ ผมถามเสียงงัวเงีย ดำ เดินอยู่หรอ เสียงเลิกขึ้นทันที เหมือนมันฟังผมอยู่ ผมจึงคิดว่า โอเค มันคงเดินหาเตียงนอนใหม่ เพราะหมาบางตัวก็ประหลาด แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงที่ทำให้ผมลุกขึ้นมานั่ง เป็นเสียงผู้หญิงกระซิบเบามากอยู่ติดหูผม ขอบใจเนอะที่ดูแลมัน ผมสะดุ้งเฮือก เปิดไฟทั้งห้อง ตะโกนลั่น ใครวะ ไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่เงาคน มีแค่ดำ ที่ตอนนี้มันนั่งอยู่หน้าประตูห้อง หันหลังให้ผม มันกำลังจ้องไปใต้ช่องประตู เหมือนมีอะไรอยู่อีกด้าน ผมพยายามจะทำใจว่าเป็นเรื่องคิดไปเอง เลยเดินกลับขึ้นเตียง แต่ก่อนที่ผมจะหลับอีกครั้ง ผมเห็นบางอย่าง ดำ มันยังอยู่ที่เดิม มันก้มหน้าแนบพื้น เหมือนฟังอะไรบางอย่างจากข้างนอก ผมหลับแบบกระสับกระส่ายไปจนเช้า ตื่นมาพร้อมความมึนหัว และอาการหนักหัวแปลกๆ ทั้งที่ปกติผมไม่ใช่คนตื่นเช้าแล้วอ่อนแรงแบบนี้ แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกที่สุดในเช้าวันนั้นคือ ที่หน้าประตูห้อง มีรอยเท้าโคลนเลอะขึ้นไปบนประตูสูงประมาณช่วงง่าคน รอยเท้าที่ไม่ใช่รอยเท้าหมา แต่เป็นรอยคน แต่มีห้านิ้วเรียวยาวผิดรูป รอยเหมือนมือมากกว่าเท้า และมันถูกทำไว้แบบตั้งใจมาก เหมือนติดไว้บอกว่าเมื่อคืนนี้กูมาจริง ผมเริ่มไม่สบายใจ แต่ก็ยังคิดอะไรไม่ได้มาก จนกระทั่งวันอาทิตย์ ผมพาดำไปหาหมอเพื่อเช็คสุขภาพตามปกติ แต่ทันทีที่ผมเดินพาดำเข้าคลินิก หมอผู้หญิงที่กำลังรับบัตรคิว เงยหน้ามองผมแล้วถามว่า มาคนเดียวเหรอคะ ผมงง ก็เอาหมามา นี่ไงครับ ผมหันไปจะชี้ให้ดูดำ แต่ตรงนั้นไม่มีหมาอยู่
หายไปเฉยๆ ทั้งที่ผมจับสายจูงอยู่ในมือ สายจูงยังอยู่นะ แต่ปลายสายว่างเปล่า ผมยืนงง หมอก็มองผมเหมือนผมบ้าอยู่ 2 วิ ก่อนที่เสียงหมอจะพูดเบาๆ คุณผู้ชาย สายจูงคุณไม่มีอะไรติดอยู่นะคะ ผมหันกลับไปมองใหม่ มันว่างจริงๆ ผมรีบออกจากคลินิก แล้วเดินตามหามันทั้งที่จิตตกไปครึ่งหนึ่ง จนเจอมันยืนอยู่ข้างตู้ ATM หน้าคลินิก เหมือนรอผมเฉยๆ แต่จังหวะที่ผมจะดึงสายจูงกลับไปใส่ที่ปลอกคอมัน ผมถึงเพิ่งสังเกตว่า เมื่อคืนผมไม่ได้ใส่ปลอกคอให้มัน งั้นตอนออกจากห้อง เช้านี้ผมจูงอะไรอยู่ ทำไมผมไม่รู้สึก ผมยืนอึ้งอยู่พักใหญ่ ก่อนอุ้มมันขึ้นแทน แล้วพากลับบ้านด้วยสภาพหัวหมุนไปหมด คืนนั้นเป็นคืนที่ผมจำได้ไม่มีวันลืม เพราะมันคือคืนที่ผมรู้ว่า หมาตัวนี้มีเจ้าของอยู่แล้ว และเจ้าของมันไม่ใช่คน ประมาณตี 2 ผมสะดุ้งตื่น เพราะเสียงเหมือนมีอะไรข่วนประตูห้องอีก เสียงครืด ครืด คราวนี้แรงกว่าคืนแรก ผมหยิบมีดครัวเดินไปใกล้ประตู หัวใจเต้นระรัว พอผมแนบหูลงไปฟัง ผมได้ยินเสียงชัดมาก เสียงผู้หญิง เสียงแก่ๆ แต่สั่นเหมือนเด็กร้องไห้ เธอพูดว่า "เปิดประตู กูมาหาหมาของกูแล้ว"
เสียงนั้นทำให้ผมเป็นอัมพาตไป 5 วินาที ผมถอยหลังช้าๆ และสิ่งที่ผมเห็นผ่านช่องว่างใต้ประตูคือเงา เงาคนยืนอยู่หน้าห้องจริงๆ ดำมันเดินมานั่งข้างๆ ผม แต่มันไม่เห่า ไม่ขู่ มันแค่มองประตูด้วยท่าทางเหมือนรอคนข้างนอกเข้ามา ผมคว้าโทรศัพท์จะโทร 191 แต่สัญญาณหาย ไม่มีเน็ต ไม่มีเครือข่าย ทุกอย่างเงียบสนิท ราวกับห้องผมถูกตัดออกจากโลกภายนอก เสียงเคาะดังขึ้น ตึง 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 คราวนี้แรงจนประตูสั่น เหมือนถูกถีบ ผมชักมีดขึ้นเตรียมตัวสุดชีวิต แต่ทันใดนั้นเสียงเงียบลงเฉียบพลัน เงาใต้ประตูก็หายไป ผมนั่งตัวแข็งอยู่นานจนเกือบเช้า พอแสงแดดเริ่มลอดเข้ามา เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในห้อง เสียงผู้หญิงแผ่วๆ แต่คราวนี้ดังมาจากในห้อง ใกล้มาก เหมือนอยู่ตรงหลังผม "อย่าพรากของกูไปเน้อ" ผมหันขวับทันที แต่ไม่มีใคร มีแต่ดำที่ยืนอยู่บนโซฟา โดยที่ตอนนี้เขาของมันขนตั้งชัน ตาเป็นสีดำสนิทเหมือนหลุมมืด ไม่มีแสงสะท้อนใดๆ เหมือนคืนแรกที่เจอ แล้วผมก็เข้าใจทุกอย่างทันที ผมไม่ใช่คนเก็บหมาเร่ร่อน แต่ผมไปหยิบสัตว์เลี้ยงของผีกลับบ้าน แล้วเจ้าของมันกำลังตามหา และดูเหมือนคืนนี้ เธอคงไม่กลับไปมือเปล่า
หลังจากคืนนั้น ชีวิตผมก็เหมือนถูกใครบางคนจับเหวี่ยงไปในความมืด ชนิดที่ไม่มีวันหาทางออกได้อีก ผมตื่นมาตอนสายกว่าเดิมมาก รู้สึกตัวหนัก เหมือนทั้งตัวโดนกดลงกับที่นอนทั้งคืน พอลืมตา ข้างเตียงไม่มีดำอยู่แล้ว มันไปนั่งอยู่หน้าประตูเหมือนทุกครั้ง ลักษณะแบบรอใครสักคน ผมถามมัน มึง รอใครอยู่ แน่นอนมันไม่ตอบ แต่มันหันมามองผมนิดเดียว แล้วหันกลับไปจ้องประตูเหมือนเดิม สายตานั้นทำผมรู้เลยว่า มันไม่ใช่หมาที่ผมรู้จักอีกแล้ว แต่มันเป็นของคนอื่น และคนคนนั้นกำลังจะกลับมารับมัน ผมเริ่มคิดหาทางออก ผมหยิบโทรศัพท์เพื่อโทรหาเพื่อนสนิทพีท แต่พอกดโทร เสียงโทรศัพท์ไม่ดังขึ้น ไม่มีสัญญาณอีกแล้ว เหมือนมีใครจงใจปิดกั้นโลกผมให้ขาดจากทุกคน ผมหยิบเสื้อผ้า เป้ และตั้งใจจะพาดำออกจากคอนโดเพื่อหาที่อยู่ใหม่สัก2-3 วัน เผื่อเรื่องบ้าๆนี้จะจางไปบ้าง แต่ทันทีที่ผมจะเปิดประตู เสียงเคาะดังขึ้นจากด้านนอก ตึง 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 ผมหยุดทันที เลือดแข็งตัวเหมือนถูกดึงความร้อนออกไปหมด ดำรีบเดินมาป้วนเปี้ยนอยู่รอบขาผม เหมือนมันดีใจ ดีใจแบบเห็นได้ชัดว่าคนที่ข้างนอกคือคนของมัน เสียงผู้หญิงแก่ๆ ดังเบาๆ เหมือนกระซิบผ่านช่องประตู เปิดประตูเนอร์ กูมาเอาลูกกูคืน คำว่าลูกกูทำให้ขาผมสั่นจนทรงตัวแทบไม่อยู่ หมาตัวนี้ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่น่าจะเป็นลูกของอะไรบางอย่าง ที่ไม่ได้เป็นคนมานานมากแล้ว ผมถอยหลังช้าๆ และทันใดนั้น เสียงเล็บขูดประตูก็เริ่มดังขึ้น ครืด ครืด เล็บนั้นยาวมาก เหมือนเล็บสัตว์ แต่แรงกดเหมือนเล็บคนโกรธจัด ผมตะโกนสุดเสียง ไปให้พ้น ผมไม่เปิด เสียงเงียบไปแค่2 วิก่อนจะมีเสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้น หัวเราะแบบคนแก่ไร้ฟัน ลมหายใจขาดขาดห้วนห้วนๆ <laughs> บ่เปิดก็ได้ ของของกู มันจะออกไปเอง ขนทั้งตัวผมลุกชัน เพราะทันทีที่เสียงนั้นหายไป ดำก็วิ่งไปที่ประตูแล้วเห่าเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ผมเจอมัน เห่าแบบฉุนจัด แต่เห่าของมันไม่ใช่เห่าหมาเลย เสียงต่ำ ลึก เหมือนเสียงสัตว์ใหญ่ในป่า ไม่ใช่เสียงหมาตัวผอมๆ ผมรีบคว้าคอเสื้อมัน อย่าออกไปนะ อย่า
แต่ทันทีที่ผมแตะตัวมัน ผมมองเห็นภาพบางอย่างแวบเข้ามาในหัว ภาพป่าเก่าแก่ ภาพผู้หญิงผมยาวรุงรัง นุ่งผ้าซิ่นขาดนั่งกอดหมาตัวหนึ่งไว้ ใบหน้าเต็มไปด้วยดินโคลน ดวงตาลึกโบ๋เหมือนซากศพ แต่ยิ้มให้หมาเหมือนให้ลูกตัวเอง และภาพสุดท้าย คือผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาหาผม ช้าๆ มือเล็บยาวแหว่ง ยื่นมาคว้าคอผมไว้แน่น ผมสะดุ้งสุดตัว ภาพหายวับไป ผมตัดสินใจทันทีว่าจะไม่อยู่ที่นี่อีกแล้ว ผมต้องออกจากคอนโดนี้ และต้องพาดำไปด้วย เพราะถ้าทิ้งไว้ ผมรู้สึกได้ว่าเธอจะตามมาหาผมต่อ จนกว่าจะได้ตัวมันกลับไป ผมหยิบเป้ กระเป๋าสตางค์ กุญแจรถ แล้วอุ้มดำออกจากห้อง แต่ทันทีที่ผมเดินลงบันไดหนีไฟ ผมกลับรู้สึกว่ามีเงาอะไรบางอย่างตามหลังมาตลอด เสียงเท้าช้า ช้า แบบลากเท้า ดังสะท้อนในบันได ตึกทั้งตึกเงียบ ไม่มีใครอยู่ เหมือนทั้งคอนโดโดนดูดวิญญาณออกไปหมด พอผมวิ่งลงถึงชั้นล่าง ผมเห็น รปภ. ประจำตึกยืนอยู่ ผมรีบพุ่งไปหาเขาทันที ลุง ช่วยผมที มีคนตามผมขึ้นไปบนห้อง ลุงยกมือห้าม หน้าลุงซีดเหมือนเห็นผีมาเป็น 10 ตัว เขามองผม แต่สายตาเขาจ้องไปที่ดำที่อยู่ในอ้อมแขนผมมากกว่า ลุงพูดเสียงสั่น หมาตัวนี้ มันยังไม่ไปอีกเหรอ ผมชะงัด ลุง เคยเห็นมัน ลุงพยักหน้า แต่เหมือนพยักหน้าเพราะจำยอม ไม่ใช่ยอมรับ เห็นมาหลายคืนแล้ว มันชอบเดินเล่นตอนตี 3 แต่เอ็งไม่ควรไปยุ่งกับมันแต่แรก เพราะมันเป็นของเจ้านายมัน ผู้หญิงแก่คนหนึ่งที่ตายไปในตึกนี้ตั้งแต่ 10 ปีก่อนแล้วไง หัวใจผมหล่นวูบ ผมถามทันที แล้วทำไมลุงไม่เตือนผมตั้งแต่วันแรก ว่ามันเป็นของคนตาย ลุงส่ายหน้า น้ำตาแทบไหล กูเห็นเอ็งจับมันอุ้มขึ้นห้องไปวันแรก แต่เอ็งไม่ได้อุ้มหมา ผมยืนนิ่งเหมือนเวลาหยุดหมุนไป 50 วินาที หมายความว่ายังไงลุง ไม่ได้อุ้มหมา เอ็งอุ้มตัวมัน เอ็งอุ้มผู้หญิงแก่คนนั้นขึ้นห้องไปด้วยต่างหาก คำตอบนั้นทำให้ขาผมหมดแรง ปอดผมหยุดทำงานไปชั่วขณะ เพราะตอนนี้ ผมไม่กล้าก้มลงมองหมาที่ผมกำลังอุ้มในอ้อมแขนเลย